วันนี้ทำก๊วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะ วันนี้จะไปกินดินเนอร์ที่บ้านพ่อกับแม่ ทำก๊วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น ไปเลี้ยงพ่อกับแม่ ทดลองชิม ว่า อร่อยหรือเปล่า <laughs> ทำ ใส่แครอท เอ้ยไม่ใช่ ใส่ หัวไชเท้า แล้วก็แครอท อันนี้เนื้อตุ๋นไปได้ไปได้สักพักนะ เดี๋ยวก็จะได้กิน ตอนเย็น ใส่หัวไชเท้าไว้ก่อน ให้มันอร่อย ให้มันเข้าเนื้อ เดี๋ยวเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่นี่ <laughs>